สวัสดีครับอยู่กับผมเล่นเกมchannel สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์หัวเราะสติ๊กเกอร์หัวเราะสติ๊กเกอร์แล้วโอเคโอเคนะฮะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถถังเชอร์แมนเออรีวิวแล้วเออพูดรีวิวเลย ที่ผมสร้างเองนะฮะซึ่งมันไม่ค่อยคล้ายนะ นี่ด้านข้างเป็นล้อรถนะฮะเพราะว่าผมใช้ตีนขาบหมดแล้วหมดไปกับไอเนี่ย ถ้าผมสร้างอีกได้ไหมได้ผมสร้างได้นะแต่ว่าผมขี้เกียจหาทีละขาบทีละขาบมันเหลือน้อยด้วย โอเค ผมใส่มาแค่สามคนนะฮะ อันนี้พล ปืนกลอันนี้พลขับอันนี้พล อันนี้ผู้การ พลยิงกับพลโหลดไม่มีนะคะเพราะว่า รถถังคันนี้มันใส่คนเข้าไปในนี้ไม่ได้เหมือนเหมือนคันนั้นนะ ก็เลยใส่แค่นี้แหละ ส่วนด้านหน้าหน้าเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะผมใส่อันนี้มาด้วย แล้วก็ปืนกล แล้วก็ไฟ ด้านข้างไม่มีอะไรปิดนะฮะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้เลย ส่วนตัวป้อมจะใส่แบบนี้นะ แบบนี้ ปืนกลมีอันนึงฮะ เออ นั่งได้นะนั่งได้ คนเข้าไปนั่งได้นะ จุ๊บเข้าไปแล้วก็ปิด แต่มันจะปิดไม่ได้นะเพราะว่าคนมันมันเท่านี้เลย ผมก็เลยเปิดไว้แบบนี้แหละ ขี้เกียจปิด เอาล่ะ แล้วโอ้แล้วด้านข้างผมใส่มาทำไมไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจ คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งจะกดกระดิ่งไม่จะกดไม่กดก็เรื่องของคุณเลยนะฮะ สวัสดีขอลาไปก่อนอ๋อลืมไป หนึ่งพัน subscribe